เอา
เอาแล้ว
ครับผมมื้อนี้
เออก้อยปลา
เมนูก้อยปลาครับ เมนูต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ปี65นี่เนาะปีนี้
อืม
กับ พ่อใหญ่จูดกับบ่าวตีครับหันไปหาพ่อใหญ่จูดเนี่ยคุณ
เอออันนั้นย่างผัก
มายายแอดกินก้อยปลา
ย่างผัก ย่างผักย่างมี
นี่ครับ
ชีใบ
หันมาหันมา
มกย่างดีบ่ได้ลวกบ่ได้ต้ม
นี่ครับเศร้าหมดแดงมาว่าหันเออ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  ห้างเดียวพอเลยพี่น้องเปียงใด คืออยากมาโดนแล้วพี่น้อง มือนี้ ได้โอกาสจัดเลยพี่น้อง
มดแดงกัดกู
เออ
ติดตุ่มก็ไป
มาคุณ ยางมาหาหมอต้มพี่
ผัก
ค่อยๆมาเรื่อยๆ
ตัวมาห้อย
คุณไทยหมอต้ม ต้มน้ำไว้ทาแล้วพี่น้องจัวลงมาอีก ละพอแล้ว ต้มเคียงไว้แล้วพี่น้อง เนื้อปลาเขา คน หมดแดงได้ที่แล้ว บีบลงน้ำสุ่มเลยบาดนี้พี่น้อง นี่ ยังไง
ได้เป็นบอ
คักคักพี่น้อง
น้ำอะไรพอ
น้ำ เนื้อปลากับหมดแดงเดี๋ยว
วิทาอยู่เด้อ
เออ บีบสองรอบพี่น้อง ว้าบาดนี้ เป็นผงอ้วนยั่ว
อันนั้นครับ
เดี๋ยวบัดนี้หาเตรียมเครื่องกันพี่น้อง หา ผักหอม ร่วมกัน
อันได้หา
เศร้าไว้เศร้าไว้พี่น้อง
500เด้อสองคน
โอ้ตายแล้วปะเนี่ย
500
ตบไว้ตบไว้ข้างล่าง ข้างบ่ข้างล่าง
นี่บ่
โอ้ใบสักผิวไฟมันก็เห็นบ่คือบ่
เอาเลย
กินก้อย
เงินอ้าย
เอาเลย
กินก้อย
กูเนี่ย
ฮะ
บักซ้อเอิ้นมันเนี่ย
เอาแล้ว
มันเห็นบ่
เห็นคันเราเบิ่ง
หมู่เดียวกันบ่
เห็นตัวเนาะ
เอิ้นมันเนี่ยมาอ้ายมากินเอาใบจากไม้จูดพันยาเนี่ยว่าสิเด้อขึ้นฮอดอยู่
ให้สิตอบบ่
บ่
พูดไปอะ
พูดให้พ่อใหญ่ตีเว้าพุ่นพ่อใหญ่ตี
เออ กินก้อยกินก้อยมื้อนี้
เออ
ปีใหม่
ยับเข้าไปหาหน้าเราเลยเนาะ
กินก้อย
กินก้อยครับกินก้อย
บ่เอามือเดไปซื้อเลยนี่
กินก้อย
ก้อยปลา
ก้อยปลามื้อนี้มา
ท่านหายไปที่พ่อบ่
แม่นแล้วก็หมุนมั่งสิมาหาพ่อใหญ่จูด
หาเหลียอวยไปอวยมาน้ำหมอต้มน้ำอีหยังมันเลยล่ะ
พ่อให ญ่ จูดเฝ้าหม้อบัดนี้
เอาหมอนี่คนอยู่นี่พอยี่จูดคน
กำลังคนซีมมึงเนี่ยน่ะ
จับเดี๋ยวพ่อ
มันได้การแล้วหุยเสื้อเขารวด
เอาอุ่นไปจะเฮาบ่ทันกินน้ำ
ภาพโคตรมืดเลย
มันร้อนคอยจ้ำไปที่ฟ้าไปใช้เลย
มืดมันต้องกดตรงนี้
คอยไปเรื่อยที่ฟ้าไปกินไปยังไม่กินบ่ทันคำ
เดี๋ยวมันก็เห็นเดี๋ยวมันก็เห็นเดี๋ยวไปเฮ็ดดู
จังเขาเมีย อันนี้คนบ่เห็นหนาว
นั่นท้ายกล้องไว้พ่อใหญ่จูดสิซีมเดี๋ยว
ที่มีน
เป็นได
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บคัก แซ่บคักโอ้ยจังมาปิ้งอันกระเดาว่านี่กินกับก้อย
เงิดไหล
ปิ้งผักกระเดา
ปลานี่เป็นจังไดปิ้งผักกระเดามกใส่ไม้ตองให้มันหอม
เป็นไอ้เจ้า
เป็นตะไมเบิดคักแท้ผักกระเดา
ผู้ใด บ่มัน
<laughs>
บ่มันบ่ทันสุกนะเฮาหมกเนาะเฮาค้างไว้ไกลอยู่
ไปเด้ไปเบิ่งผักกระเดากับพ่อใหญ่จูดเบิ่งกันน่ะ
บ่อัน
ผักกระเดานั่น นี่
ใบกล้วยก็บ่มีเนาะ
สะมันออก
มาดำโอ
แม่น้
แม่นอยู่แม่นความเล่าอีหลีนี่
นั่น หมกนี่ดีนี่ใบกล้วยบ่มีหยังวะ
มันใบแต่ใหม่แต่ข้างนอกพี่น้องผักกระเดางาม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 
ทางในเขากินได้ ลองมึงตัวมึง
เอาสดบาดสวง
พ่อพี่กินได้นี่
น่ะพอดีเลย
พ่อ
แซ่บ
พ่อกินได้นี่
กินก็กินตัวเนาะ
ค่อยเป็นค่อยไป
เอาถือไว้ถือไว้
เวลาปิ้งกระเดาย่างผักกระเดา
ถือไว้บาด พ่อใหญ่จูดยกเหล่าน้ำเนี่ย
มาคืออันนั้นดิบ่คือต้ม บ่คือลวกดิ พอใหญ่ไว้
แนวหาแนวหา แนวหาใกล้เบิดแล้วเบิดแล้วก็กินข้าวพี่น้อง
จังมากันไหม ท่านฮอดปีใหม่อยู่
งอนเนื้องอนเดียว
กินก้อยปลาหัวหน้า หัวหน้า กินก้อยปลาว่ะ
มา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  ปีใหม่ ปีใหม่นำกันนี่ล่ะ
มาทายมาพี่บาทนี่ ทายมาหาพ่อพี่
ก้อยปลา
วิเครื่องเล่นไปที่นี่ไหน
ปิ้งผักก็พอปิ้งผักอยู่
น่ะเลี้ยงไว้นั่นล่ะ
ไม่ตองกล้วยมันพอใหม่ใหม่แล้วมันก็อยู่คือเก่า ไม่ตองกล้วยใบซักนี่กรอบไปเบิดเลย
อยู่ตรงเฮ็ดจังซี่
แล้วมันเป็นยา
ยกขึ้นมาเฮ็ดจังซี่ยืนขึ้นมันจังนี่
ใบซักเป็นยา
มันจังเห็นรูปเห็นบ่นั่น
นั่นน่ะ
แล้ว
กระเดา
นั่นล่ะถือไว้เที่ยงบัดนี้
มา
ลาบปลาต้มปลาดิ
โอ้ยก้อยละปิ้งผักกระเดาเลยมามากินกัน
ก้อยปลา
ก้อยปลาครับบาดนี้
เอา
คั่นมดแดงไว้เรียบร้อยแล้วหอมเฮาก็ได้การแล้วพี่น้อง
งาน
บ่าวตีซอยให้แล้ว
ย่างผักกระเดา ย่างผักกระเดา
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่น้อง
พร้อมแล้วต้ม
อย่ารอช้าบัดนี้
ค่อยกินไปเฮามันสิเย็นก่อน
จะใส่เยอะเด้อ
มันบ่เผ็ดดอก
อันบ่าวขาดงหรือบ่าวขาเลาะก็ว่า
บ่ขาดง
ขาดง
เอ้ยลูกชายก็คักไปเขาท่าว่า
บ่ขาดง
ไล่สดไล่แพร่
อืม
บ่อยบ่
ถ้าซิมก้อยปลาดิ
เอาทำบ่ได้เอาบ่ได้เข้าใจหลาย
บ่
นั่นนี่
มือกล้องว่าถ้าซิมก้อยปลาดิ
อืม โอ้ยแต่เสียนี่นี่ล่ะตั้งปัก
เป็นดับเพชรมากกว่า
โอ้บ่เผ็ดบ่เผ็ด
มันสีอันนั้นตัวนั้น
มันสีซื่อๆ
มันสีอัน มดแดงมันได้เป็นกัน
น้ำมันสีพริกจะชัด
อืม เดี๋ยวกับละลายแล้ว
เดี๋ยว
เสียมาบอกเขากล่องเลยบ่
หืม
เสียที่พูดเมื่อกี้มาบอกเขากล่องเลยบ่
จอครับมาจอครับมาหมดตัวมันก็ดี
มันก็เข้าตัวเนาะเป็นหยังคือสิบ่เข้า
เอาเข้าไปเลย คนอีสานบ้านเฮามักขนาดนี้เดี๋ยวมันน้ำลายเฮียแล้วนายตัวเฮ็ดไปจังซั่นก้อยป่านี่ ซุ่มมัก
มันเข้ากล้องแน่นอนล่ะ
ซุ่มกินเหล้าขาวนี่มันเห็นแล้ว ป๊าด
เป็นจั่งใดหอมห่วยๆครับ
ผมห่วยๆแหละ
โอ้ยมีดัง
เป็นจั่งใดแต่คนก็หอมแล้วนี่
ของผม
อยากมีดังเนี่ย
เอานะหัวหน้า มากินน้ำกัน
เอาเลยเอาเลยอิ่มแล้ว
อยากมีดังเนี่ย
นะ
ตำบักหุ่งเรา
พี่
หัวหน้าอะไรพ่อ
เลย
จำหุ่งบ่
หืม
งานตำบักหุ่ง
หัวหน้าก็คือ
มีดังเนี่ย
เราไม่ได้ถามว่าแต่เราคือหัวหน้าของไผ
หัวหน้าพ่อใหญ่ตี
<laughs>
ไม่กินเขา
เป็น
ไม่
ดีไหม
ค่อยปลา
ลูกคอยแน่ใจได้แต่ลูก
กินเด็ดกินบอกเอกเนาะมา
แต่ลูกจักแค่คน
เออเดี๋ยววิวก็รู้จักดอกหัวหน้าคือหยัง
ตีสองแล้วมาซื้ออันยาสูบแล้วแม่ซองสอบอยู่เงี้ยน
แต่ลูกจักแค่ชื่อแค่หัวหน้าไก่
เออนั่นล่ะหัวหน้าไก่นั่นล่ะคือกันนั่นล่ะ
เขาจะได้
ก็นั่นล่ะ
ถ้ามันกินแต่กินกันนะ
เออ อันนั้นก็หัวหน้าพ่อใหญ่ตี
ว่าบอกความเยอะยังไง
แล้วหัวหน้าไก่คือหัวหน้าไผ
หัวหน้าพ่อ
แล้วไผหัวหน้าพอดีจูด
บ่มี
ไม่อยู่มันมีหัวหน้า
เอาพี่เว้าเรื่องก้อยปลาพี่
มีแต่พญจูดบ่ายหัวคน
คนเรียบร้อยบ่ต้องซีมพี่น้องผักลงเลย
ได้ พอแล้ว อ่ะ
บ่ต้องเว้าถึงบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวมันรถ อ่ะต้องว่ากันไหม
โอ้อยากพากอยู่
อ้าวประชารัฐคือให้กูหน่อยแล้ว
อ่า
บอกเรื่องผมหยุดดีเลย
โอ้ย
โควิดนี่เลย
มันจะมี
ปลาใช้ปลายุสาดอก
ครับแม่
แม่นครับ
เออเนี่ยปลาอยู่นี่จ้ะ
ลองมือก่อน
ใหญ่ไปปลาตัวใหญ่ไป
ทำ นิ้วห้านิ้ว
หาเส้น
รอกำลังพอดีอยู่
ลองมือก่อนเลย
หาเส้น
บ่ต้อง
พี่น้อง
หาเส้น
ยัดเข้าปากเลย
อย่างหาเส้น
ยัดเข้าปากเลยเนาะ
เอา
ถ่ายกล้องมาพี่เนาะ เออ
พอกับลูกมือแล้ว
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
2 ทุ่มได้ที่
จกเลย
ยกมาตามส่วนนี่แหม
เอาคุยกัน้ป่า
โอ ยขักเนาะอันพอกับผูกมาถู
บ่เชื่อได้กัน5,000เด้มันเสีย
เป็นไงบ้าง
นั่นก็ได้สดให้ แม่เบิ่งได้บ่
โอ้มันก็แซ่บแล้ว แซ่บแซ่บพี่น้องให้พ่อใหญ่ตีหันไปหาพ่อใหญ่ตีซิมื้อยัง
แต่
มามามาตัวนี้ตีชิมกันนะ
คักอยู่บ่ต้อง
อืม
เว้าถึง
อืม
เลื่อน
อืม
มันเสียบย้อน
สุดยอดเลย
บ่ต้องหวน
มันเสียบย้อนพอใส่
พุ่นแล้ว
น้ำลาย
ด่าง
เบิ้นพร้อม
ไหล
มันเสียบ
น้ำลายแตกพร้อมพุ่น
มันเสียบย้อนพอให้จูใส่ด่างตาย
ขอเบิ่งพร้อม
พอให้จูใส่ด่างมันจังเสียบ
บ่ต้องห่วงมาพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้
พอวะเนี่ย
แย่งมาพี่แย่งมาพี่พี่
ซิมอยู่บ่
บอกไม่ชอบกินกับเขามากกว่า
บ่เออบ่ซิมก็บ่ซิมผักกะเดาก็สุกแล้วพี่น้อง
แย่งมาพี่ แย่ง ปักกระเดาสุกปิ้งสุก
ต้มก็สุกแล้วไปเอาถ้วยมาให้พ่อใหญ่จูดตักต้ม
มา เชิญครับพี่น้องเอ้ย
อยู่ไหน
กับส่วนนี่คือนั่นล่ะ
เวลาคนนิสัยอัธยาศัยดี หาปิ้งผักสู่คนกิน อันบ่ปิ้งคือก้อยป่ามันบ่มีผักมันบ่แซ่บ
เราเบิดเราได้ที่ เราอีกแล้วเนาะ
เราเบิดกะเซาตัวกินข้าวดิ
อืม
เอามาพี่น้องปรุงหม้อกัน หม้อเดือดบกๆแล้ว
อันกูให้เงินตัวไปอีกเงินก็เรียก70
ปาดมึงเนี่ย
เงินเขาเรียก70 บาทนี่
ฟดบกๆอยู่
เอาอีกแล้วบ่ ฮะกินโรตีโรอันน้อง
เอาพี่น้องบาดนี้ นำ
เสียงตึมตึมอยู่เพื่อนเพื่อน
ตากล้องหิวข้าวแห้งแล้วทนบ่ไหวแล้ว
เปิดตายประเทศไทยเลย
เป็นยังไง ยกโป้กันนะ
ดึกไปหลายค่ำแล้ว
ยกโป้ ยกโป้ ยกโป้เอ้า
มันบอกว่าไหน
ยกโป้ก็บ่ได้แล้วหิวแห้ง
มันบอกว่าไหนวะ มันบอกว่า
<laughs>
ข้ามวนปากกับเขาอยู่เลย
ลูกชาย ทนผู้เดียว
คำใหญ่ไปหมดไป
ลูกชายทนผู้เดียว
มันหิวเนาะมัน
มันหิวแห้งแล้ว
ลูกชายทนผู้เดียว
ไอ้กินบอกงั้นกินไปเรื่อยเด้อนะกินไปเลยสดน้ำต้มนี่ก้อยพอยี่จุดมันมีหม้อขัวใส่น้ำปลาเลย
เอาน้ำคือกันล่ะพี่น้องบัดนี้
ขัวใส่น้ำปลาใส่ไม่กินนี่
คำบักใหญ่คือกันล่ะเว้ย
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยเลย
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บลองมึงเนี่ยพี่น้อง
กินเลย โอ้ยแซ่บดีเลย อีสานของอีสานคือว่าล่ะพุ่นผักกาด
มา ผักกระพร้อม
พุ่นปิ้งผักกระเดาโอ้ย
ก็ดีคำเลย
นี่ล่ะ
ยอดผักกระเดา
โอ้ย เรายังอยู่ ห้อยอยู่นั่นไหมคือสีโอ๊กน้ำโคกบ่ บ้านเราอีลอยมากินนะ
เดาบ่ยั่งหรอก
<laughs> ตาดีครับวันนี้
อย่าไปถามหา
เฮ้ย <coughs> เขาก็เอาไปทันแล้ววะข้อมูลของเขา โอ้ยต้นแดกต้นนี้ขายวะเนาะ
ขายคันชื่อ
200
เท่าใด
โอ้ย
เอากูไปแต่ละเนาะ
ราคา
ผู้เจ้าของเพราะนั้นบอกกูว่าไปเลยนะผู้ซื้อเนาะจะได้ถือเนาะไปขายจัก5,000 6,000พุ่นแล้ว บัดนี้ไล่แบ่มาเลยตัวหนึ่ง เอามาอย่างมาย่างสู้กินเลยเนาะเขาได้กำไรเนาะเอาหัวทิ่มเลย
คอยว่าให้อึ้งมือนั่น
ผู้ขายป่า <laughs> ผู้ขายต้นไม้
คอยว่าให้อึ้งมือนั่น
ป่า
คักๆพี่น้อง
นี่ไหม หัวอัน
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
มันไม่เห็นไงเพื่อน
เอ้าก็นี่ดิ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
หัวบ่อย เมื่อทั้งไหนทั้ง
ว่าอันก็มาก็บอกคว้างมาตัดไม้
โอ้อันบอกหัวอันเขาบอกเจ็บผัก
ว่าเงินให้เพิ่นอันนี้ ว่าเรื่องมึงเจ้าคือเฮ็ดคือ
มันถือคำสั่งเรียก มันก็บอกเลย
สดน้ำต้มเลยพี่น้อง
คน นอกจากเบิด เห็นบ้านเฝ้าเนี่ยมันเฝ้าหนีได้บอกฟังเจอมัน <coughs> น้องมีเงินไทยมันยืม จังอยู่โดน
ได้การแล้วพี่น้องได้การแล้ว
บ่ก็น้อง
<coughs> เห็นแต่แกกินบอก
มาจวดจาดน้ำกันพี่น้องแซ่บๆปีใหม่น้ำกัน
เห็นแต่แกกินบอก
คนน้องเห็นแต่เห็นได้แค่อันนี้ครับกดนี่
อะไรบ่ <coughs> ก็เกิดว่าพี่น้อง
ปาดน้ำต้มยังมากลุ่มกล่อมมึงเดียว
อันนี้
สมนัวพี่น้องสมนัว
บ่รวยหรอก
เอา
ว่าให้ยืมได้
เอานอก
พี่น้อง กะจังไหนก็
ก็กูเป็น
ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อ
อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ด้วยครับ
พุ่นแล้วครับ
เป็นไงเจ้า
ครับผม
เฮ็ดยังเนี่ย
ฝากติดตามอีสานขาดงลูกข้าวเหนียวนะครับเด้อพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
จิ้มก่อน
ยกโป้แถมท้ายพร้อมเป็นไดครับ
บัก หมอไก่ยังว่าไอ้ที่เจ้าคือของว่า
โอ้ยเพชรจุด